วันนี้เรามาที่ไหนคะ
ที่เหรอที่นครปฐม
ใช่ เรามากิน ไข่ปิ้งนะคะ มาร้านไข่ปิ้ง เงินล้านนะคะ นี่
เขาเปิดตั้งนานแล้ว
นี่ค่ะ อยู่โซนนี้นะคะ ด้านหลังบิ๊กซีนครปฐม เป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า ไปเลย นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เรามากินไข่ปิ้งเงินล้านนะคะ ไข่ปิ้งดังที่สุดในโลก
อยู่ท่าไหนท่าบิ๊กซีเรานี่แหละ
ไข่ปิ้ง เงินล้าน จะไข่เยี่ยวม้าหรือไข่ไก่นะคะ
ไอ้สีม่วงๆนั่นไข่อะไร
ไข่เยี่ยวม้า
อ๋อถ้าเป็นสีสีนี่คือไข่เยี่ยวม้าหมดเลย
จะเอาสุกระดับไหนพี่เขาจะจับ แม่นมาก ความสุกก็จะมีเป็นไข่ลวก ไข่วุ้น มีมีหกระดับใช่ปะ ไข่ไก่สองลูก สิบห้าบาท สามลูกยี่สิบ ก็ สุกสามลูกยี่สิบแล้วก็ไข่เจียวมาหนึ่งลูกสิบบาท เป็นไข่ปิ้งดังที่สุด ในโลกนะคะ ระดับยากเอา
เหมือนเขาดู ชุบน้ำ
ระดับ ของไข่อะค่ะ ก็ ก็มีไข่ลวก ไข่วุ้น แล้วก็ไข่ตานี แล้วก็ไข่มะตูม นี่ ไข่ปิ้งนะคะ แล้วก็ไข่เกือบสุก แล้วก็ไข่สุก นี่ ก็นั่งกินแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มา อืม ที่คนขายนะคะ
แปลว่า
แต่ว่าอะไร
ที่เขาต้องจุ่มน้ำก่อน ในน้ำถึงจะออก
มันจะได้แบบ
จะได้ไม่ระเบิด
ใช่
ชุบจุ่มน้ำก่อนเหรอคะ ต้องชุบน้ำก่อน
มันซึมเองเพราะว่ามันเดือดอยู่ข้างในมันก็เลยซึม
อ๋อ มันออกมาจากข้างในเหรอคะ
อ๋อจากข้างในเหรอ
แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันออกมันก็มีอยู่ทางเดียวคือเคาะให้มันร้าว ถ้าเราไม่เคาะ
พี่จับเอา
อาจากว่าเราสัมผัสความร้อน
จะได้รู้ อ๋อ เนี่ยค่ะ พี่เขาใช้วิธีการจับ ก็จะรู้ว่าไข่สุกระดับไหน
มันจะรู้
พี่เปิด เปิดทุกวันปะคะ
ตัววันเสาร์อยู่ไหม
วันเสาร์อยู่แมคโคร
ที่เหลืออยู่
บิ๊กซีนี้ เวลาพี่เวลาเปิดร้านแล้วคะ
เปิดร้านสี่
อ๋อ สิบโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะคะ ถ้าใครจะมากิน ก็มาที่บิ๊กซีนครปฐม
อยู่จะจอดรถด้านหลังเลยเนาะ
ใช่
อยู่ด้านหลังเลย
หลังตลาด หลังตลาดใช่ไหมคะพี่เนี่ย
อ่า
ข้างลานจอดรถ
อ๋อ ข้างลานจอดรถนะคะ
อืม
จริงๆอ่ะคนเยอะกว่านี้นี่มันช่วงแบบนี้เฉยๆใช่ไหมพี่
แล้วช่วงเย็น
เราไม่ได้นั่งอย่างนี้หรอกนู่นอ่ะเต็มไปหมดเลย
ต้องรอช่วงเย็น
ใช่ พี่เขาก็จะจับอย่างนี้นะคะ ก็จะรู้ระดับความสุก
อืม
ไข่ปิ้งเงินล้าน
อืม
เจ้าดัง
ไหนจ้ะ
ค่ะ พี่คิดตังค์ อันนี้หนูถ่ายพี่ได้นะพี่เนาะ
ได้ครับ
เพราะพี่ไปออกรายการเยอะแล้ว
ใช่จะถ่ายถ่าย
<laughs>
แต่ว่าจะถ่าย
ค่ะพี่
ที่พับเรามันจะเป็นระดับสองจากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นสามจากนั้นก็กินสามพอหน้ากล้องเยอะเยอะเราก็เอาขึ้นอีกเห็นไหมในความร้อนแล้วก็สั่งมันจะได้เร็ว
อืม อืมอืม
ที่เดียวนี้คือตั้งกล้อง
แบบสุกนะคะ เยี่ยวม้าสุกค่ะ อันนี้เกือบสุกนะคะ อันนี้คือสุก
สุกครับอันนี้เกือบสุก
เกือบสุก สั่งเกือบสุกด้วยนะคะ เอ
อันนี้คือสุก
เอา แบบสุกนะคะ ไข่ไก่แบบสุก แล้วก็เกือบสุก แล้วก็ไข่เยี่ยวม้าแบบสุก กินกับซอสฝาขาวแล้วก็ ฝาเขียวนะคะ นี่
นี้
ไข่เยี่ยวม้าสุกด้วยนะ ว้าว